โอเคค่ะ
ปีนี้เป็นหลายเป็นเงาะ
สวัสดีค่ะ นี่เรามากินเงาะสดๆกัน สดจากต้นนะคะดู
ตัวเดียวก็หวาน หวานกรอบอร่อยปลอดสารพิษ
หวานกรอบอร่อย เงาะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายหนองคาย <laughs> จะเชียงรายเรื่อยเลย
เงาะบ่หลายดอกเงาะมีห้าต้น
อืม ค่ะฮะ อืมให้ชิมเงาะจากต้น เงาะที่ไหนนะคุณยาย
หวานเด้
เดี๋ยวหนูจะโปรโมทให้
มันบ่หลายต้นมีอยู่บ้านสองสามต้น ก็ได้กิน
เงาะสดๆจากต้นค่ะ อยู่ที่ไหนนะยายเขาเรียกที่ไหน
ต้นใหญ่มันก็ได้หลายอยู่มันเป็นหมาก หลายๆอยู่ปีนะ
นี่เขาเรียกว่าอำเภออะไรนะ เนี่ย เขาเอิ้นว่าอำเภออย่างยาย
เลย
เนี่ยอยู่นี่เขาเอิ้นว่าอำเภออย่าง
จักแล้ว
เอ้ายายอยู่อำเภออย่างสันเนี่ยอำเภอ
โอ้อำเภอสังคม
อำเภอสังคมนะคะ
อำเภอสังคม
ตอนนี
ผู้ฮู้อีสานเขาก็ฮู้ดอกผู้ฮู้อีสาน
้เราพักอยู่ บ้านแม่ป้อมโฮมสเตย์ริมโขงมีเงาะสดๆกินด้วย
มีเงาะมีทุเรียน
ใครผ่านมาแถวอำเภอสังคมแวะจะไปทางเชียงคานนะคะ
มีไอ้ส้มโอ
แวะ
ผู้ห้วยอีสันน่ะก็มานี่ละขึ้นนี่ละขึ้นไปต้นอยู่บ้านเพิ่นก็ได้
หวานมากเลย
อยู่นี่มีสองต้น
มาคุณยายเดี๋ยวหนูสอยให้
เป็นมากับต้นเดียวต้นนั้นบ่เป็นต้น เอาไปสู่คนกินคนละหน่วย
พอแล้วค่ะ
สองหน่วย
นี่ค่ะ เจ้าของสวนนะคะ เจ้าของรีสอร์ทแม่ป้อม พามาเก็บเงาะสดๆจากต้นไปเลี้ยงลูกค้า ไปเลี้ยงทีมงาน Pat patty
มาฤดูเงาะนี่ก็ได้กินเงาะมาฤดูส้มโอก็ได้กินส้มโอ
นี่ค่ะ ได้มานั่งเงาะก็ได้กินเงาะ
เงาะหวานกรอบนายอำเภอผู้หญิง
ค่ะ จริงๆแล้วโอ๊ยน่าจะมีไลฟ์สดเนาะเพราะว่าเน็ตมันไม่มี
นายอำเภอ ผู้หญิงคนมาอยู่น่ะคนไปอยู่ศรีธาตุเดี๋ยวนี้นะ
มันอยู่ติดเขาสัญญาณเน็ตไม่มีไม่งั้นจะไลฟ์สดให้ดู เผอิญว่า มันไม่มีสัญญาณนี่ค่ะ เดี๋ยวจะปีนต้นเงาะให้ดูนะคะ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ในรีสอร์ทผู้ห้วยอีสันเนี่ย มาได้กินเงาะเยอะนะ
ใช่ ตอนนี้ Pat patty กำลังจะขึ้น ต้นเงาะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้
แพ
นี่
ล่องโขง
เรามาเที่ยว เรามาเที่ยวเราแวะ เมื่อคืนนี้โอ๊ยโอ๊ยมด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  เมื่อคืนนี้เราแวะ พักที่แม่ป้อมโฮมสเตย์เช้ามาเราได้กินนี่เลย
นี่มีเงาะ มีเงาะอร่อยอร่อยนี่
ใช่ ดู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 ฉันมาเก็บเงาะจากต้นนะคะ ฉันมาเก็บเงาะจากต้น หวานกรอบอร่อยมาก
ปลอดสารพิษด้วย
ใช่
ไม่
เงาะปลอดสารค่ะ นี่แหละค่ะต้นมะเงาะค่ะ เดี๋ยวจะพาปีนเก็บต้น
อร่อยมากนะเนี่ยกรอบหวานหอม ที่อื่นไม่หวานนะที่อื่นบ่หวานคือของค่อยเลยอันนี้ก็แม่นต้นบ่หยัง
หวานหอมโอ๊ย เดี๋ยว
อันนี้ก็แม่นจ้ะอันนี้มันหมากบ่หลายมันบ่หั่นหมากมัน
ชิมให้ดูก่อน
อันนี้ทุเรียน
สดจากต้นจริง ๆ นะคะ
ยายทุเรียน ทุเรียนก็มีนะคะเนี่ย
ต้นทุเรียนก็มี
ดูทุเรียนไปดูทุเรียน ไปดูทุเรียน
บอกทุเรียนก็มีเดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียน
โอ้โห ทำไมกินเยอะจังอ่ะคนเดียวอ่ะ
กินแค่สองลูกอ่ะ
ทั้งโฆษณาทั้ง
กินแค่สองลูก
โฆษณาทั้งโฆษณาทั้งกิน โฆษณาแล้ว
คุณยายบอกว่าทำไมกินเยอะจัง
ป้าทุเรียนก็เป็น
แต่จริงๆพระพี่กินแค่ทีละลูก
ไปถ่ายทุเรียนไปถ่ายทุเรียน
เดี๋ ยวปีนเงาะก่อน
อ้าว เอาจับไหนลูกเงาะจับลูกเงาะสิ
เดี๋ยวคุณยายถ่ายให้หนูหน่อยดิ
เฮ้ย
เงาะเต็มต้นเลยนะ ไอ้จ้า เดี๋ยวจะพามาดูเดี๋ยวพาไปดูทุเรียน เดินทางนี้ได้ไหม เนี่ย คุณยายบอกว่าต้องไปทางนี้นะคะ
กี่ต้นมัน
ใช่เดี๋ยวจะพามา
เพี่ยหน่วยแบบตัวใหญ่กระโดดมาเป็นของเพิ่นคุณ
มีทุเรียนด้วยนะคะ ป้าเป็นตาอ่อนซอน
ดินเพิ่นดีเนาะ เป็น
ทุเรียนกำลัง
ปีกายนี่บ่เป็นหมากเจ้าอ่ะปีนี้เป็นหมาก
อุ้ยดู
กูได้เห็นบ่ หลุดใส่หัวเด้
เนี่ย
ลมพัดมามันขาดจ้ะ
นี่นะคะ เรามาถึงต้นทุเรียนอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
โอ้ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนี่
รีสอร์ทนี่แม่ป้อมมานำเสนอเองนะคะวันนี้แม่ป้อมโฮมสเตย์
จ้าแม่ป้อมโฮมสเตย์
โอ้ยเราต้องได้ค่าโฆษณาแน่เลย
<laughs> ได้กินเงาะก็พอแล้วจ้านี่
นี่ดูดิเนี่ย
ทุเรียนนี่จ้าทุเรียน ลูกสวยๆนี่นะ
ดูใช่ลูกสวยๆนี่เห็นไหม
นี่เอ้ย
เดี๋ยวจะพาปีนต้นทุเรียน
พุ่นอันพวงนั้นเยอะบ่ล่ะเป็นบ่
อย่า ไหนหนูคุณยาย
ก็ยามมันบ่ยังอยู่ยามมันหลุดลงมันหัก
โอ้ยดูดิพวงนี้ดูพวงนี้ดูพวงนู้นก่อน
นะ
มีแต่ลูกใหญ่ๆ
พุ่นทางเทิงก็มีเด้อลงมามันเป็นน้ำเด้
แสง เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้
อันนี้นี่นะ
มันจะได้แสง นี่นะคะเห็นไหม
เห็นทุเรียนไหมเนี่ยทุเรียน ปลอดสารพิษ มันจะหวานหอม
ทุเรียนเงาะปลอดสารพิษค่ะอำเภอสังคม
กิน3 ปีแล้วแต่ว่าปีกายเขาเป็นหมาก
จังหวัด หนองคาย
เขาว่าตัดงามันค่อยเป็นเหมือนกันคนเราไปตัดงาพุ่นลง
ค่ะ
มันก็เป็นก็ไหม ปีนี้เป็นหลายปีแม่นเป็นหลาย นับเบิ่งได้
ค่ะ ดู
ฝนตกฟ้าลงมือนั้นมันโยดลงมา
ทุเรียนสดจากต้นนะคะ
เห็นน้อยแม่มันก็ เบี้ยยาง
เมื่อกี้แพทตี้ไปปีนเงาะมาแล้วไปปีนเด็ดเงาะมากินจากต้นมาแล้วค่ะแต่ว่าทุเรียนมันยังไม่สุก
พารา
ถ้าสุกนะ จะได้
อันนั้น
แต่ทุเรียนยังไม่สุกค่ะ
มัน เป็นหน่วยหนา
ทุเรียน โอ้ ดูข้างบนนู่นมีแต่ลูกทุเรียนทั้งนั้นเลยต้นเดียวนะแต่ดกมากดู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  ดู อุ้ย <laughs> มีแต่ลูกทุเรียนบุ๊บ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  มาจากสวนเองโดยตรงโอ้ยมองเห็นกันไหมนะ จะไปถ่ายวิดีโอให้ดู ตึ๊บตึ๊บ ทุเรียนจากสวนค่ะดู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  โหดกมาก โอเคค่ะร้อนแล้ว เดี๋ยวจะพา ปีน โอ้ย เพราะความพยายามของเราเนาะ ฉันก็ปีนขึ้นมาได้ แต่จริงๆยังไม่สุก เอาแค่บรรยากาศมาให้ดูนะคะ ป่ะ